อย่าลืม หลังจากเราไหว้เสร็จเราตัดแบ่งให้กับญาติผู้ใหญ่เรามาดูวิธีการเลือกหัวไช้เท้าก่อนเลือกซื้อหัวอวบๆขาวๆใหญ่เกินไปก็ไม่เอานะคะ หรือเล็กลีบก็ไม่เอานะคะ เราเอาประมาณนี้หรือใหญ่กว่านี้สักหน่อยก็ดีแต่แม่นันซื้อเนี่ยแม่นันซื้อเยอะ ก็เลยบางครั้งเนี่ยเลือกไม่ได้เพราะว่าเขาจะมาเป็นถุง10กิโล10กิโลล็อตนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมคะก็จะมีปนๆเข้ามาแต่เราเลือกดีๆไว้ก่อนถ้าเราซื้อน้อยเราเดินตลาดเราซื้อน้อยกิโลหนึ่งถ้าซื้อปลีกก็น่าจะอยู่ที่ระหว่าง20 ถึง 30 ช่วงนี้แพงค่ะช่วงนี้อาจจะถึง 30-35 นะคะขึ้นอยู่กับฤดูกาลแต่ว่าหัวไช้เท้าเป็นอะไรที่ราคาขึ้นลงเหมือนทองนะคะ เห็นไหมคะแม่นันก็จะซื้อมาแบบสดๆยังไม่ตัดหัวยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นทีนี้เรามาดูวิธีการปลอกกัน ตัดปลาย วิธีการปลอกเราก็ใช้เครื่องมือง่ายๆอะค่ะนะคะ ปอกเขา ค่ะตัด โชห่วยพวกนี้ก็มีนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เตรียมไว้ล้าง หัวต่อไปก็ทำเหมือนกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราปลอกหมดนะคะเรานำไปแช่น้ำสักพักหนึ่งถ้าเราใช้เครื่องมือแบบนี้บ้านๆจะได้ หัวไช้เท้าเป็นเส้นสวยเส้นยาวสวยเวลานึ่งออกมาจะสวยแต่หลังๆที่เห็นแม่นันว่าเอ้ยทำไมมัน ไม่ค่อยเห็นเป็นเส้นๆเลยเพราะแม่นันใช้เครื่องขูดเนี่ยเส้นเขาจะเล็ก และอย่างแม่นันทำจำนวนมากขูดด้วยมือไม่ไหวค่ะนะ ขูดนี่ค่ะเห็นไหมคะถ้าเราใช้เครื่องมือนี้เนี่ย เขาจะได้เส้นสวยเลย แล้วเราก็พักเขาไว้เดี๋ยวเราค่อยมานวดกันค่ะ
เช้านี้แม่นันพามาดูเทคนิคการนวดขนมผักกาดกันนะคะ หลายๆท่านถามแม่นันเข้ามาว่าแม่นันต้องใช้เกลือไหมทำขนมผักกาดต้องใช้เกลือให้มันคายน้ำออกมาก่อนไหมแม่นันจะบอกว่าไม่ต้องเลยค่ะ วิธีการทำให้หัวไช้เท้าคายน้ำง่ายนิดเดียวนะธรรมชาติของผักผลไม้เขาสามารถคายน้ำด้วยตัวเองนะใช้ตัวที่ขูดมะละกอขูดออกมามันจะเป็นเส้นสวยๆแบบนี้นะแม่นันอุตส่าห์แบ่งมาขูดให้ดูเลยนะ แล้วส่วนปลายมือที่ขูดไม่ได้แล้วเราจะมาทำน้ำสต๊อกกันนะนี้นะคะ ที่เราขูดไปไม่ถึงนะคะ เซตนี้แม่นันขูดไว้แล้วก็รองตะแกรงไว้แล้วก็ไปทำอะไรเพลินๆเดี๋ยวมาดูกันว่าที่แม่นันพักเอาไว้เนี่ยเขาจะมีน้ำคายออกมาไหม มาดูกันค่ะโอ้ครั้งนี้ถือว่าเยอะนะคะ กับการที่เราทำแค่สูตรเดียวคือ2กิโลได้น้ำอย่างนี้ถือว่าเยอะนะนี่คือน้ำเปรี้ยว น้ำที่ไช้เท้าคายออกมาครั้งแรกคือน้ำเปรี้ยวเราจะเททิ้งเลยนะเราไม่ใช้น้ำส่วนนี้ ส่วนน้ำที่คายออกมาขณะนวดคือน้ำหวานจากหัวไช้เท้า เวลาที่เรานวดหัวไช้เท้ากับตัวแป้งไม่ต้องใส่น้ำใดๆลงไปนวดด้วยเพราะว่าแม้ว่าเราจะมองเห็นว่าตัวหัวไช้เท้าที่ขูดมามันแห้งๆนะแม่นันแป้งก็แห้งแล้วเดี๋ยวนวดไปเนี่ย มันจะนวดเข้ากันได้เหรอคะได้ค่ะเพราะว่าน้ำหัวไช้เท้าจะคายออกมาขณะนวดด้วยน้ำตัวนี้เราเรียกว่าน้ำหวานธรรมชาติจากหัวไช้เท้าซึ่งจะทำให้ขนมผักกาดเรามีรสชาติอร่อยในขณะที่เรานวดไปเรื่อยๆอันอยากแนะนำให้ใส่ตัว ถั่วลิสงลงไปด้วยเพราะว่าถั่วลิสงมันจะไปขัดความหนืดระหว่างแป้งกับตัวหัวไช้เท้าให้นวดง่ายขึ้นเริ่มผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นวดเราเคล้าเข้าด้วยกันค่ะก็คือใช้ฝ่ามือเรานวดนวดบีบบีบนวดนวดบีบบีบไปด้วยแล้วก็คอยสังเกตแป้งที่ติดอยู่ตรงก้นอ่างผสมพยายามขูดออกมาหลังจากที่เรานวดไปเรื่อยๆมันก็จะมีน้ำค่อยๆคายออกมาน้ำมากน้ำน้อยในขณะนวดไม่ต้องกังวลเพราะว่าบางคนถามว่าแม่นันแล้วมันมีน้ำเยอะออกมามากเลยอะค่ะขณะนวดมีน้ำคายออกมาเยอะมากต้องทำยังไงตักเฉพาะตัวเนื้อใส่ภาชนะใช่ไหมไม่ใช่ค่ะตักทั้งเนื้อทั้งน้ำใช้มือเราหยอดเข้าตัวภาชนะเลยมันผสมผสานกันไม่ต้องแยกน้ำแยกเนื้อแล้วเพราะว่าน้ำที่ออกมาส่วนนี้คือน้ำหวานธรรมชาติจะมีน้อยจะมีมากก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเราก็ตักใส่ภาชนะเข้าไปเลยเห็นไหมคะแม่นันนวดจนเขาเข้ากันดีแล้วเนี่ยค่ะก็จะเรียกว่าเนียนเนียนใกล้เนียนได้ที่แล้วนะนันพยายามนวดให้ดูนวดไปบีบไปนวดไปบีบไปตัวถั่วลิสงจะช่วยขัดจะช่วยลดความหนืดระหว่างแป้งกับตัวหัวไช้เท้าทำให้ขนมผักกาดเรานวดง่ายยิ่งขึ้นแป๊บเดียวเองถ้าสูตรเล็กๆแบบนี้2กิโลแป๊บเดียวก็ได้ขนมผักกาดขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะหลังจากเรานวดจนเนียนแล้วจะออกมาลักษณะนี้ พอนวดจนเนียนแล้วเราก็ตักใส่ภาชนะนิดหน่อยเข้าไมโครเวฟ2นาทีเพื่อมา test รสชาติก่อนที่เราจะไปนึ่งจริงถ้าเค็มไปเราก็เติมน้ำซุปหรือแป้งถ้าขาดเค็มเราก็เติมเกลือเข้าไปเล็กน้อยเท่านี้เอง
ทีนี้มาดูวิธี ใส่เข้าในภาชนะกันนะคะแม่นันจะใช้ถ้วยข้าวนึ่งเผื่อบางบ้านมีถ้วยเล็กๆหรืออาจจะเป็นชามกลมๆเล็กๆก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่จัดสรรแล้วก็แล้วแต่ที่เราสะดวกนะคะวันนี้แม่นันจะทำให้ดูหลายๆแบบ เราใส่ ให้หมดเลยค่ะเข้าด้วยกันเราทำแบบบ้านเราเองทานกันเองเราใส่เยอะๆได้แม่นันเติมนะเนี่ย ถ้วยแรกแม่นันจะทำ รสเจให้รสเจก็เพียงแต่เป็นผักล้วน รสมังสวิรัตินะคะน้ำซุปผักที่แม่นันเตรียมไว้เราก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วก็ผสม ให้มัน เข้ากันด้วยไม่ใช่ว่า เห็ดน้อยถั่วเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ยิ่งเราทำเองเนี่ยเราอยากใส่เท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยถั่ว ใส่น้ำสต๊อก ทำไมต้องใส่น้ำสต๊อก ตัวน้ำสต๊อกนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของขนมผักกาดแม่นันเลยนะคะ จะทำให้ขนมเรานุ่ม น่าทานนะคะ ทีนี้แม่นันจะทำให้ดู จะใส่ถาด ที่แม่นันใช้ปกติสำหรับเวลาขายนะคะ ใน1เซตเนี่ย ถ้าใส่ถาดของแม่นันเนี่ย จะได้ประมาณ 5 ถึง 6 ถาด ถั่วเห็ดใส่ไปเลย เห็ด 5-6 ชิ้น ถั่ว แล้วก็ รสดั้งเดิม ก็จะต้องใส่เนื้อหมูสันใน นะคะ แม่นันก็จะใส่เยอะเลย กุ้งแห้ง ตัวใหญ่มาก สัก4ตัวเห็นไหมฮะ ถั่วใส่ลงไป ทีนี้เราก็ โรยหน้าอีกทีหนึ่ง มีเห็ด มีเห็ดใส่เห็ดเข้าไป คือไม่ดูให้รกเกิน หรือหลงเหลงเกิน เพราะว่า อย่างที่ว่าคนเขาชอบทานไช้เท้า ถ้าเราใส่เนื้อเยอะไป เครื่องเยอะไปเนี่ย มันก็ดู จะ หาเนื้อหัวไช้เท้าไม่ค่อยเจอ แล้วก็เห็ด จัดเรียงให้สวยงาม เห็ดเวลาหั่นก็สำคัญนะคะ อย่าให้ผอมไป อย่าให้อ้วนไป อ้วนก็ดูน่ากลัว ผอมก็ดูน่าเกลียด ตัวเพิ่มความอร่อยเด็ดก็คือ ตัวน้ำสต๊อก จริงแล้วน้ำสต๊อกเนี่ยเราใช้น้ำสต๊อกผัก แต่ถ้าใครมีน้ำกระดูกหมู น้ำซี่โครงไก่ใช้ได้หมด แต่ต้องดูรสนะคะ ถ้าเป็นมังสวิรัติเราขอใช้ตัวหลักก็คือตัวสต๊อกผัก ไงคะ อันนี้คือรสดั้งเดิม ขนาดตามที่แม่นันใช้เลยนะคะ ลองดูค่ะ ลองดู ทีนี้แม่นันจะทำไซส์นี้ให้ดู ไซส์ เป็นปอนด์เลยนะคะ อันนี้น่าจะ3ปอนด์ได้ ซึ่งแม่นันจะทำไว้สำหรับเวลาไหว้จ้อขี่วันครบรอบวันตายของคุณพ่อคุณแม่แม่นันนะคะ ก็จะใช้ถาดนี้มาดูวิธีทำกัน ซึ่งบางคนไม่ใหญ่พอเราก็ทำถ้วยเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดเอยถั่วเอยเนี่ย เราเคล้าลงในนี้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยต้องคอยเกลี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปมากอยู่เป็นกระจุกเดียว หมู เรียงเลยค่ะ ใส่เผือกด้วยก็ได้ เรามีเหลือนี่คะ เราทำเอง เห็ดเราใส่ไปแล้ว เราเคล้าลงไปแล้ว เห็ดเราเคล้าลงไปแล้ว แห้งเราใส่แล้ว เห็นไหมคะในนี้หาเยอะเลย ถั่วเห็ดทั้งหลายเห็นไหมคะ ใส่ลงไป เว้นขอบภาชนะไว้สักประมาณ1เซนกว่าๆ ขอบไว้เยอะหน่อยเพราะว่าอันนี้3ปอนด์ เยอะไป แม่นันจะทำให้เตี้ยลง จากนั้นเราเรียงด้วย แต่งหน้าด้วยถั่วค่ะ จะเรียงไปทางไหน จะหมุนไปทางไหน จะวางเห็ดยังไงตามชอบ แต่ว่า ให้ดูแล้วมันสวยงาม กุ้งสวยมาก ทีนี้ตัวถาดใหญ่เนี่ย เราใส่น้ำสต๊อก สักประมาณ3ทัพพี ถ้าดูแล้วมันเริ่มเยอะก็2ทัพพีก็พอขึ้นอยู่กับความมากน้อย ของตัวไช้เท้าที่เราทำเนี่ยค่ะ หัวไช้เท้าสำหรับ วันไหว้วันศาสตร์ต่างๆนะคะ ก็จะทำเป็นปอนใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามานึ่งกันค่ะ ที่แม่นันใช้เตาไฟฟ้า มา ทำการสาธิตให้ดู เพราะว่าแม่นันจะบอกว่าอาหารโฮมเมด จะไม่เป็นทุกบ้านหรอกนะคะ ที่จะมีเตาแก๊สใหญ่ๆ หรือจะมีอุปกรณ์ที่พร้อม เราใช้เตาอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในบ้าน บางท่านอาจจะอยู่คอนโด บางท่านอาจจะอยู่หอ ถ้ามีเตาไฟฟ้าปิกนิกที่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้ ขอให้วางภาชนะเราได้แค่นั้นนะคะ น้ำเดือดเหมือนกันใช้ได้ ส่วนซึ้งเนี่ย จริงๆของแม่นันเนี่ยไซส์ 32 ถ้ามีใครไซส์ตั้งแต่ 28 นิ้วก็ใช้ได้นะคะ ทีนี้เข้าใจว่ามีนักเรียนที่อยู่ญี่ปุ่น เห็นบอกว่าไม่มีซึ้งไม่เป็นไรค่ะ แม่นันแนะนำให้ใช้กระทะ นะคะ ใส่น้ำ แล้วก็หาภาชนะ รองบนน้ำอีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็วางตัว ภาชนะที่เราใส่ขนมผักกาดนะคะ วางลงไป แล้วก็ปิดฝากระทะใช้ได้เหมือนกัน น้ำเดือดละ ทีนี้ถ้าใครที่ใช้ภาชนะเล็กๆอย่างนี้ ทรงกลมอย่างนี้นะคะ เรานึ่งใช้เวลา 45 นาที แต่ถ้าว่านึ่ง ในปริมาณ 500 กรัมขึ้นเหมือนแม่นัน หรือแบบนี้เอาตัวนี้เป็นหลัก 500 กรัมขึ้นเมื่อไหร่ ใช้เวลานึ่ง 1 ชั่วโมงครึ่งเป๊ะ นะคะ ต่อให้จะมีกี่ร้อยถาด เราใช้ซึ้งขนาดไหน เราใช้เวลานึ่งเท่ากันคือ 1 ชั่วโมงครึ่ง ขอแค่ไฟความร้อนเขาพอนะคะ เขาได้ที่เขาก็จะสุก ว้าว ว้าว ฟูสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาจะฟูขึ้นมาตอนที่เราใส่เนี่ย แม่นันถึงแนะนำว่าไม่ต้องใส่เต็มขอบนะคะ แล้วเราก็แต่งหน้าเขาสวยๆ เขาก็จะออกมาสวยๆ ทีนี้วิธีเช็ค เผื่อเราไม่แน่ใจว่าขนมเนี่ยมันสุกจริงๆหรือเปล่า ไม้ปลายแหลมอะไรก็ได้สะอาดสะอาด แล้วเราลองจิ้มลงไปตรงกลาง จิ้มลงไปค่ะ อึ๊บ นะคะ ถ้ากดผ่านแล้วดึงกลับขึ้นมา ไม่มีเศษ ของตัวอาหารที่เรากำลังนึ่งอยู่ขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้วค่ะ ถาดกลมใหญ่ก็ได้เวลาแล้วนะมาดูกัน อันนี้คือ1 ชั่วโมงครึ่งอุ๊บ ฟูสวยเลย ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการแซะออกจากแม่พิมพ์ ถาดกลมๆใหญ่ๆหนักมาก อันนี้ประมาณ2 กิโลนะคะ มีอะไรประโคมลงไปค่ะ เพราะว่าถ้าทำถาดกลมๆใหญ่ๆหมายถึงเราจะนำมาไหว้เจ้า มาไหว้เจ้าที่ มาไหว้ บรรพบุรุษ แซะเขาก่อน เราก็จับเขา อึ๊บ ไม่ใช่ละ ว้าว ตะแกรงประกบด้าน จับเขาหงายขึ้นมาค่ะ โอ้โห สวยมาก นี่แหละค่ะ ถาดกลมๆใหญ่ๆ เป็นไงคะ สำเร็จออกมาแล้ว ทำได้ไหมคะ แล้วอย่าลืมชิมฝีมือตัวเองนะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ถาดนี้เอาไว้ไหว้บรรพบุรุษนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามว่า วันจ้อขี่ครบรอบวันตายของบรรพบุรุษจะไหว้อะไรดีนะ ไหว้ด้วยขนมผักกาดฝีมือตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมหลังจากเราไหว้เสร็จเราตัดแบ่งให้กับญาติผู้ใหญ่หรือพี่น้องของเราที่มาไหว้คุณพ่อคุณแม่ในวันนั้นนะคะ ไช้เท้าแปลว่าความโชคดี เพราะฉะนั้นการที่เราทำไช้เท้าขึ้นมาเนี่ยถือเป็นการให้โชคให้ลาภคนอื่นด้วย แล้วตัวเราก็มีบุญด้วย